หน้าตาเท่ขึ้นเยอะครับ YARIS ATIV HEV เป็น GR Sport แล้วด้วย และมาพร้อมขุมพลังไฮบริดเครื่อง1,500บวกแบตเตอรี่ ประหยัดน้ำมันมากถึง 27 โลลิตรในตัว GR Sport แถมสีขาว GR Sport ถือว่าสวยมาก ๆ เลย
เปิดราคาพิเศษ 769,000 บาท ถึงสิ้นปีนี้
พร้อมกับการออกแบบกันชนหน้าตกแต่งใหม่ทั้งหมดดีไซน์แตกต่างกับรุ่นปกติ มีสัญลักษณ์ GR Sport และเส้นกันชนเป็นแนวตั้งมากกว่าปกติครับ ไฟหน้า Full LED รูปทรงเหมือนเดิมมีเซ็นเซอร์กล้องรอบคันมาครบแต่ช่องตรงนี้ออกแบบใหม่เป็นช่องจริง ๆ ด้วย และเปลี่ยนแปลงล้อขนาดใหญ่ที่สุดเลยครับ 17 นิ้วพร้อมลวดลายใหม่และเป็น 5 รูแล้ว รวมถึงปรับจูนช่วงล่างใหม่ทั้งหมด ตกแต่งกระจกมองข้างสีดำ blind spot กล้องรอบคันหลังคากระจกสีดำ two-tone คิ้วขอบประตูตรงนี้เป็นสีดำด้านและชุดกันชนรอบคัน GR Sport เอาจริงๆ ผมว่าลงตัวเลยนะ และด้านท้าย ducktail สีดำขนาดใหญ่เส้นสายชุดกันชนแบบใหม่ และเราจะเห็นเส้นเชื่อมไฟท้ายเป็นสีดำแล้วครับในรอบนี้ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดกล้องมองหลังอะไรให้มาหมดเลยและชุดสเกิร์ตแบบใหม่ รอบนี้ออกแบบชุดแต่ง GR Sport ได้ลงตัวเอาเรื่องครับ แถมพวงมาลัยมีการตกแต่งใหม่เขียน GR เพิ่มเติมเข้ามาด้วย และตกแต่งสีดำเงาเพิ่มเข้ามานั่นเองครับ และภายในเป็นโทนดำทั้งหมดเบาะมีสัญลักษณ์ GR เพิ่มเติมเข้ามา และวัสดุคล้ายหนังกลับตกแต่งเพิ่มเข้ามาตรงกลางนิดหน่อย และลำโพงให้Pioneer 6ตำแหน่งมาเหมือนกันครับ อีกจุดที่เปลี่ยนแปลงคือเรื่องของวัสดุหนังตรงนี้เพิ่มเข้ามานุ่มนวลขึ้น และหน้าจอแบบใหม่ 10.1 นิ้ว และมีชาร์จไร้สายมาแล้ว รวมถึงเบาะหลังก็ตกแต่งหนังกลับตรงนี้เช่นเดียวกันถือว่าน่าสนใจขึ้นเยอะ อัตราเร่งดีขึ้นและประหยัดมากขึ้นกว่าเดิม